ช่วงนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ เรียกว่างานบุญด้วยนะคะเพื่อสังคมแล้วก็ทนุบำรุงศาสนาจากทางธนาคารกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คืองานกฐินพระราชทานประจำปี 2566 ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนับเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกที่ได้รับสนองพระมหากรุณาธิคุณ น้อมนำผ้าพระกฐินพระราชทาน ไปทอดถวายยังพระอารามหลวง หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นระยะเวลายาวนานต่อเนื่องเป็นปีที่ 57 ปีพุทธศักราช 2566 นี้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ได้น้อมผ้าพระกฐินพระราชทานนำมาถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งจำพรรษาการท่วนไตรมาสณวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566
ทางธนาคารกรุงเทพนะครับก็มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่รับ ผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อนำไปทอดที่พระอารามหลวงแห่งต่างๆในประเทศไทย ทางเราเป็นสถาบันการเงินแห่งแรกของประเทศไทย ที่รับพระมหากรุณาธิคุณมาตั้งแต่ปี 2510 ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นปีที่ 57
ซึ่งก่อนที่จะจัดให้มีงานพิธีถวายพระพักฐินพระราชทานนั้น ได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกพระรัตนสุวรรณวัตถุมงคลที่ระลึกงานพระกฐินพระราชทาน ในวันพุธที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งวัตถุมงคลประกอบด้วย พระรัตนสุวรรณกริ่งพระรัตนสุวรรณผ้ายานเพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมทำบุญ โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระคณาจารย์และพระสงฆ์สมณศักดิ์และดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่และเลขานุการบริษัทธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าร่วมพิธี
เราจะมีการ เตรียมพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมพิธี
ก่อนวันงานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ธนาคารได้จัดพิธีสมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อฉลององค์พระกฐิน ตามด้วยชมการแสดงนาฏศิลป์ที่สวยงามตระการตาในวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ณ ศาลาการประเรียนวัดแก้วพิจิตร พระอารามหลวง โดยมีคุณอภิชาติรมยรูป อดีตผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระบูรพาคณาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี เจ้าอาวาสวัดบ้านโง้ง จังหวัดปราจีนบุรี และพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ และในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ธนาคารกรุงเทพได้จัดขบวนแห่อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 อย่างยิ่งใหญ่อลังการ นำโดยคุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานน้อมถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2566 โดยพระครูยุติคุณากรที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรีเจ้าอาวาสวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงจังหวัดปราจีนบุรีเป็นองค์ครองผ้าพระกฐินพระราชทาน โอกาสนี้หัวหน้าหน่วยราชการจังหวัดปราจีนบุรีประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงให้เกียรติเข้าร่วมในพิธี
พ้นพรรษา เราก็ได้เตรียมพิธีการที่จะมีการทอด พระกฐินพระราชทานในวันนี้ ตอนเช้าก็มาแต่เช้าเลยครับก็มีขบวนอย่างสวยงาม ขบวนบุพชาตินางกินรีนางต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็ มาที่วัดแล้วก็ได้ทำพิธีทอดกฐินเรียบร้อยแล้วในวันนี้
ด้วยพลังศรัทธาของคณะกรรมการธนาคารคณะผู้บริหารพนักงานลูกค้าและประชาชนผู้มีจิตกุศลได้ร่วมทำบุญกฐินพระราชทานประจำปี 2566 รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 14,445,339 บาท 50 สตางค์
ในปีนี้เราก็มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญ 14,445,339 บาท 50 สตางค์ ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้เอามาใช้ในกิจการต่างๆหนึ่งในกิจการที่ดำเนินการก็คือการบูรณะตัวของพระอุโบสถ ในส่วนนี้ก็ได้ทำงานกับกรมศิลปากร ในการที่จะมาทำให้ทุกอย่างถูกต้องแล้วก็กลับมาสู่สภาพเดิม
วัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงจังหวัดปราจีนบุรีเป็นวัดเก่าแก่และถือเป็นวัดประจำสกุลอภัยวงศ์เป็นวัดที่งดงามทางศิลปะสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างไทยจีนเขมรและยุโรปมีความเป็นเอกลักษณ์จนถึงปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรด้วยกาลเวลาทำให้ถาวรวัตถุต่างๆปรากฏสภาพชำรุดทรุดโทรมนับเป็นโอกาสอันดีที่ธนาคารกรุงเทพได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มีความสวยสดงดงามดังเดิมสมกับเป็นพระอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองปราจีนบุรี
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ได้มีส่วนตั้งแต่ทำบุญร่วมกับธนาคารกรุงเทพ ใน 14.5 ล้านโดยประมาณ แล้วก็ขณะเดียวกันผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้ามาร่วมบุญในวันนี้ขอให้ทุกคนก็ได้รับ อานิสงส์ผลบุญต่างๆแล้วก็ให้บุญเหล่านี้จงทำให้มีแต่ความสุขครับ
ทุกพื้นที่ตลอด 57 ปีที่ธนาคารนำกฐินพระราชทานไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆทั่วประเทศสนับสนุนให้ทุกพื้นที่มีความยั่งยืนสืบเนื่องกันต่อไป ธนาคารกรุงเทพจัดทำหนังสือที่ระลึกพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 เพื่อรวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อให้ประชาชนที่สนใจสามารถสืบค้นข้อมูล และยังสอดแทรกการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นศาลหลักเมืองปราจีนบุรี สักการะหลวงพ่อเพชรวัดแจ้ง เที่ยวพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและของฝากขึ้นชื่อเมือง ถือเป็นการช่วยส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับชุมชนและจังหวัดได้
หนังสือที่ระลึก พระกฐินพระราชทานประจำปี 66 ที่ทางธนาคารกรุงเทพได้ทำไว้ ซึ่งผมก็อยากให้แนะนำให้เห็นตัวของพระอุโบสถซึ่งสวยงามในขณะนี้ แล้วก็พระรัตนสุวรรณซึ่งมีความงดงามอย่างยิ่ง นอกจากนั้นนะครับ จังหวัด ปราจีนบุรีก็มีอีกหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น อุทยานทับลาน ผาหินซ้อน
สามารถติดตามอ่านเพิ่มเติมฉบับย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ธนาคารกรุงเทพ หนังสือพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 www.bangkokbank.com ธนาคารกรุงเทพได้ดำเนินการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานมาอย่างต่อเนื่อง นับเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนา พร้อมกับการช่วยเหลือสังคม ตอกย้ำปณิธานของธนาคารกรุงเทพด้วยแนวคิดที่ว่า เพื่อนคู่คิดเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของไทยนะคะ และคุณผู้ชมสามารถไปติดตามรายละเอียดได้ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารกรุงเทพแล้วค่ะ
ค่ะ